เมนูนี้นะคะหน่อยเคยได้แชร์ไปแล้วค่ะ ซึ่งในประเทศไทยค่ะไม่ค่อยมีนะคะ ก็ต้องบอกว่าชื่อของเขาเนี่ยก็คือ แอโร่กาโน่ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาทำเมนูแบบแปลกใหม่กันอีกแล้วนะคะ ก็เมนูนี้นะคะหน่อยเคยได้แชร์ไปแล้วค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะในประเทศไทยค่ะไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็หน่อยได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งค่ะ แล้วก็น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับแบบคนกินอเมริกาโน่อย่างพวกเรานะคะ ก็เลยนำมาแชร์ให้ดูค่ะ ก็ต้องบอกว่าชื่อของเขาเนี่ยก็คือ แอโร่กาโน่ ค่ะอ่านะคะ แต่วันนี้ค่ะหน่อยก็จะแชร์เป็นสูตรร้อนและก็เย็นนะคะ แอโร่กาโน่ เนี่ยคือต้องเล่าก่อนนะคะว่าเขามีความเป็นมายังไงนะคะ แอโร่กาโน่ ก็คือ step เดียวกับคล้ายๆกับพวกอเมริกาโน่ค่ะ แต่ค่ะเราจะทำให้แอโร่กาโน่เนี่ยมันมีฟองค่ะอ่านะคะ ก็คล้ายๆกับอเมริกาโน่มีฟองแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะมันก็จะมีสองสูตรค่ะ เป็นร้อนกับเย็นนะคะเราก็จะได้เป็นแบบอเมริกาโน่ที่มันมีฟองค่ะ กินแล้วค่ะ รสชาติสัมผัสค่ะใหม่มากขึ้นนะคะ มีความกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ อร่อยมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะ ตัววัตถุดิบเนี่ยที่ใช้ค่ะ ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีแค่ step แบบพวกน้ำแข็งแล้วก็กาแฟที่เราใช้แค่นั้นเลยค่ะอ่าถ้าเกิดว่าใครมีการสกัดช็อตจะทำเป็นกับตัวแคปซูลก็ได้นะคะ แต่หน่อยต้องขอแบบว่าเป็นตัวเครื่องชงตัวเล็กที่มันมี steam ฟองนมค่ะ ร้านคาเฟ่ค่ะทำได้นะคะ ถือว่าทำเป็นเมนูแบบ signature ของร้านเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันว้าวมากค่ะสำหรับคนดื่มอเมริกาโน่คือหน่อยว่ามันมันดีมากนะคะเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยววันนี้ค่ะหน่อยก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะหน่อยก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือกาแฟค่ะเอสเปรสโซ่นะคะ กาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคั่วเข้มนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็อุปกรณ์ค่ะมีไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะเป็นตัวเอ่อ steam นะคะ เป็นตัว steam ฟองนมค่ะ เป็นตัวเล็กนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่นะคะ หน่อยก็จะทำแบบร้อนแล้วก็เย็นค่ะอ่าเนาะเดี๋ยวเรามาทำแบบร้อนกันก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะพี่เล็กค่ะ steam ไม่ได้ค่ะ มือร้อนนะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสกัดน้ำกาแฟค่ะหนึ่งช็อตนะคะ หน่อยจะกดน้ำกาแฟมาที่สองออนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเป็นแบบออนเดียวก็ได้นะคะ แต่หน่อยมองว่าสองออนเนี่ยมันจะทำให้เราค่ะช่วย steam ได้ง่ายขึ้นนะคะเนาะก็เลยเอาเป็นแบบน้ำกาแฟสองออนก็แล้วกันนะคะหกสิบมิลลิลิตร ค่ะ แต่หน่อยจะใช้ความเข้มของกาแฟแค่หนึ่งออนนะคะตัวนี้ค่ะกาแฟหนึ่งช็อตนะคะ เดี๋ยวสกัดน้ำกาแฟออกมาที่สองออนค่ะ ทีนี้ค่ะ step ต่อไปนั่นก็คือหน่อยจะชั่งน้ำแข็งมาค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมค่ะ ตอนนี้นะคะหน่อยชั่งน้ำแข็งมาที่ ห้าสิบ กรัมเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบน้ำแข็งเยอะกว่านี้ค่ะ หกสิบ กรัม เจ็ดสิบ กรัมก็ใส่ได้ตามสบายได้เลยนะคะ มันก็ขึ้นกับว่ามวลน้ำของเราค่ะ มันจะเยอะขึ้นเท่านั้นเองนะคะ หน่อยก็จะแชร์เป็นสูตรที่แบบ กินแล้วเข้มข้นนะคะ นะคะ ตอนนี้ค่ะเราสกัดน้ำกาแฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มาสองออนเนาะ ก็ก็บวกกับน้ำแข็งนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า มันจะมีความละลายอยู่แล้วนะคะ ส่วนหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาทำให้ ร้อนนะคะ ก็คือการ steam ค่ะ steam เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แอโรกาโน่นะคะ พร้อมแล้วก็เสิร์ฟได้เลย อเมริกาโน่ที่มีฟองค่ะ แอโรกาโน่ค่ะ มันจะเป็นแบบ feel เดียวกับคาปูชิโน่นะ แต่เป็นกาแฟดำทุกคน มันเหมือนแบบให้ feel เรากินอเมริกาโน่ เอ่อ เป็นคาปูชิโน่ค่ะ ที่มันมีฟองนุ่มๆนะคะ ละมุนละมุนค่ะ แต่เราจะใช้เป็นตัว เอ่อ อเมริกาโน่แทนนะคะ ก็คือสำหรับคนที่อยากจะกิน feel เดียวกับคาปูชิโน่ค่ะ แต่แพ้นม <laughs> นะคะ ก็จะมีความสวยงามแบบนี้ค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแบบเย็นนะคะ แบบเย็นค่ะ หน่อยจะใช้กาแฟสองช็อตนะคะ สกัดน้ำกาแฟออกมาสามออนค่ะ เนาะ แต่เดี๋ยวจะให้พี่เล็กนะคะ เอ่อ เอาน้ำแข็งมาให้ค่ะ หน่อยจะใช้น้ำแข็งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำกาแฟค่ะ สองช็อตค่ะ ชั่งน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวเราก็มาสกัดน้ำกาแฟนะคะ ใส่ในตัว pitcher ได้เลยค่ะ สกัดน้ำกาแฟออกมาค่ะ สามออนซ์นะคะ นี่ค่ะ น้ำกาแฟออกมาเลยค่ะ สามออนซ์นะคะ ทุกคนดูค่ะ เมนูร้อนนะคะ ยังเป็นอเมริกาโน่ที่มีฟองนะคะ ซึ่งเราก็จัดแปลงชื่อมาค่ะ เป็นแอโรกาโน่ค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราสกัดน้ำกาแฟออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สามออนซ์นะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ ก็เอาน้ำแข็งที่เราชั่งค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พี่เล็กคะ ขอน้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ เต็มๆนะคะ แน่นๆเนาะ ระหว่างที่รอน้ำแข็งนะคะ เราก็มา steam ได้เลยค่ะ steam ให้น้ำแข็งละลายให้หมดนะคะ หน่อยเอาแค่ละลายหมดนะคะ แล้วก็น้ำกาแฟจะไม่ได้ร้อนมากนะ เพราะเราจับตูด pitcher ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ น้ำแข็งค่ะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่ใช้กับเมนูนี้เขาต้องใช้เป็นน้ำแข็งก้อนก้อนกลมๆ หรือว่าก้อนสี่เหลี่ยมสักสองก้อนนะคะ เป็นน้ำแข็งแบบก้อนตันนะคะ มันจะทำให้สวยกว่านี้ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่มีน้ำแข็งก้อนตันนะคะ หน่อยก็เลยขออนุญาตเป็นใช้น้ำแข็งคิ้วแทนนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ หน่อยก็เลยแบบ steam ค่ะ ไม่ให้เขาร้อนเกินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามาโดนกับน้ำแข็งค่ะ มันจะละลายเร็วนะคะ นี่เลยทุกคน เห็นไหม มันจะแบบ feel ดีมากนะคะ อ่า น่านะคะ นี่ค่ะเป็นไงคะทุกคน แอโร่กาโน่แบบมีฟองนะคะ ก็คืออเมริกาโน่แบบมีฟองค่ะ อ่า เป็นเมนูแปลกใหม่ค่ะ แต่ทำง่ายนะคะ ทำแล้วรสชาติออกมาดีมากๆด้วยค่ะ ก็ลองไปทำดูค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ลองมาคอมเมนต์กันดูค่ะ ถ้าหากว่าใครทำแล้วนะคะ ได้รสชาติแบบไหนค่ะ คอมเมนต์กันดูนะคะว่าเวลาที่เราทำวิธีนี้แล้วเนี่ย มันจะมีรสชาติแบบยังไงขึ้นนะคะ กลมกล่อมขึ้นไหมนะคะ แล้วก็ดีกว่าไหม รสชาติสัมผัสเป็นยังไงบ้างนะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอตัวลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าหน่อยจะมาแชร์ข้อมูลอะไร ความรู้เกี่ยวกับอะไร รีวิวเครื่องอะไร ทำเมนูอะไรค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ